บายดีพี่น้องสุขุสุคน ยกมือโลดสบายดี
เออสบายดี
เออเราบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าปาลุง
น้องนัดกับน้องทอง น้องนัด เป็นคนเอือบกันมันยังในลูก
เติมตีนไก่อันนี้กลกล
มี มีก้นแล้วก็มีตีน
เอาย่างให้สาวอ้นเด้สาวอ้นเอาจากไม้
เอาซาวไหม
ซาว
จัดเลยทองย่างเลยทอง เป็นย่างเอาสาวใหม่เด้อ แม่นาเดีย มาอย่างเนี่ย
มาขอแรก
เขาปลาแดกบ่เดี๋ยวเขาแบ่งให้
เออ
เดี๋ยวเขาแบ่งให้เด้อ
เด้
เดี๋ยวเขาสิแบ่งให้ ให้ลูกเขาย่างอันนะก่อน เดี๋ยวเขาแบ่งให้นี่เด้อ อันอันนี้ก็ของ บาตุ้ยเอามาให้หั่นแหละ
เออ
เอฟซีเอามาฝากหั่นแหละเดี๋ยวสิแบ่งให้เจ้ากินน้ำ เขาสิแบ่งให้เจ้าดอกกันน้อยให้น้อยก่อน ลูกย่างนะก่อนข้าวหนึ่ง อ้าว แม่นาเดียกับเพิ่นกา
เรียบร้อย เรียบร้อย
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนทั้ง เอาออกซะนี่ฮะเอาเลยนี่ เออจัดแจงแน่จังเป็นยังน่ะ แบ่งใส่ถ้วยให้เราก่อนเด้อ บ่ได้จะให้เราเอามาใส่เออใส่ถุงยางกันดีกว่าเนาะท้องเอาถุงมาถุงหน่อยๆอยู่ในฮะ
อืมแค่ทั้งอย่างเอาเออ
มันจะง่ายเนาะ
ไม่ต้อง เออ
ไปไปท้องไป แบ่งให้เราก่อนพี่น้องเลย
เอาว่าคนปิ้ง
เออเออถามเราเอาจากหาอันถ้าสิมันแซ่บได้สิ
ปิ้งแล้วเนาะ
เออ
ก้อนยังไง ก้อนยังไง
อือคนมันแซ่บๆนะขายบ่แพงดอกคัน
มาเลย
ยังบ่มีเงินซื้อพัดว่า
มันหนาก่อน
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิแบ่งปลาแดกให้กินเราก็บ่มี
ได้เฮ็ดทั่วก่อน ว่าจะมาซื้อน้ำก็เลยไม่ได้มาซื้อครับ
ของกิน เราบ่มีของกินเราเลยมาขอปลาแดก
พอได้
ได้เฮ็
ขอ
เค็มจ้ำ
ดทั่ว
ปลาแดกเมื่ออันเห็ดแจวเนาะ
เมื่ออุเรนงอุก็จำกิน
แม่น
อืม
มก
มุกมันจำ
เอือบก่อนเด้อ
เออ
เอือบใส่ผงนัวหลายๆมันจังนัวแล้วก็กินเห็ดแจวเห็ดจุกินบัดนี้
ถ้ามันเป็นตอนโฆษณาว่ามันกินมันเค็ม
อืม
เค็มกับเค็ม
แซ่บก็แซ่บเนาะ
เหลือเหลืออันตอนหนึ่งอะสมวยกินหมดเลย
บ่
เลย
แบ่งให้เราในต้นเราพี่น้องเลย แบ่งกันกินนี่นี่นี่เป็นตอนเป็นตอนนี่เบิ่งก่อนเอามาใกล้ๆเขา
เออ ตอนเลยเออเอาไปใกล้
ลืมแบ่งให้พ่ออันพ่อของน้องทองเนาะ น้องทองเนาะ
เออเอาลงไปแล้วก็จ้ำกินเลย
อืมลืมเขาก็ได้มื้อหน้าจึงเอาลงให้เรา อ่าแบ่งปลาแดกกันพี่น้อง
เค็มออกมาเลย
บอก กินนำกันเนี่ยเอา เอาเด้อแบ่งหลายคนเด้อ
ใจเข้าใจ
ฮะ
ได้ละ
ฮะ
พอแล้ว
เบิ่งเนี่ย
กินดิบนปุ๋ยที่
อือ
ลายมองแดง
แกเบิ่งแม่นี่เก็บบ่เอามือแกบ่จิแกเบิ่งแม่
อืม
แซ่บเนาะ เอาไปล้างให้เลย
ลายมอง ลายมองแดง
เออหลายอันแบ่งนะจิมัน
เอาคน
อันนี้ให้ยายแน่อะไรก็ให้
อันนี้ก็พอทำได้ละไป
โอ้ได้กินเป็น
อ่า
หลายมื้อแล้วทำนะกะ เพิ่นมาขอปลาแดกเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแจ่วปลาแดกเป็นโตเนาะเราก็บ่มีของกินอันนี้ก็โอเคแล้วมันมันเพชรออกพายกัน มีอยู่ที่เพชรออกพายค่ะ
เอาน้ำจิ้ม
มันพริกก็มีอยู่บ่
ขายเครื่องขายเครื่องก่อนซื้อ
มีอยู่
เออ
น้ำ
นี่ก็โอเคขันกันทำนี่ก็ได้
ไปโน่ก็เต้เจ้าเอาให้มือละ
เกือบก็ซื้อ
บ่
เฮ้
กินเดียวนะ
เออ
หาก็เจาะ
มาครับ
อืมยอมกินเนาะ
หาก็ได้ หาสิ
มาครับกับ
อืมอืมถ้าก็ยอมกินแม่นบ่
อืม
มาครับ เอา
นี่แหละ
อันนี้บอกแซ่บแซ่บหอมหอม
ของแซ่บเขาว่า
เบิด
อันนั้นฮะอันนั้นแบ่งเขาเตาคงแน่แบ่งให้ยายแน่น่ะ
เออ
หมัดสองสั้นได้
เออเจอ
ตื่นแล้วนะขวดดินเถอะเนาะ
เจาะ
นอนที่โต๊ะเขา หนังยางเขาได้ทองเลย
นั่งยาง
ไอติมมาซื้อของบ่
น้อย
มันมัดย่างอยู่นะ
อืม
อ่ะเขาก็แบ่งปลาแดกให้เราเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ละ โชคดีเด้อ
พอได้กินอยู่หรอกเนาะทำนี่กันเนาะ
เออจะกินเยอะ
เอาบัดนี้เรา
ฮะ
นึ่งข้าวไว้บ่นี่
เออเออข้าวปลาไปโชคดีเด้อที่ปีปีใหม่
นึ่งข้าวปลาไว้เพิ่นว่า
อ่าข้าวปลาไปเพื่อน
เออเอามาเป็นหยังมาเป็นหยังมีหยังก็มา
ไปเออ
แบ่งกันกินมีมีหยังกันเนาะ
อืม
นึ่งข้าวไว้ค่ะ
เข้าไป
อัน นี่แหละของกินแรงแม่นบ่
เออ
อันนี้แหละของกินแรงเนาะ
เอออันนี้แหละ
<laughs> แม่น้องนาเดียพี่น้องเอ้ยเราก็ได้เออเสียบเสียบมาเนี่ยมาเออมา เขาอ้นอันนี้ก็สั่ง ซาวไม้พี่น้องเอ้ยคนสั่ง นะ ไปจักอันเลยลูกนั่นเสียบ สอง สี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง เออ เออ พอก่อนครับ เอาสูตรเราจังหาก เสียบตีนขาย อืม อันนี้กับแม่น น้องนัดอะไรเห็ดซอย น้องนัดอะไรเอือบน้องนัดเนาะ ว้าว สองสี่หก เอาตีนมาอีกนะ เอาตีนมาโลดลูก เขามาจากไหนท้อง น้องดาวบ่เอาอ่ะ เอาไปอีกสองเลยกันนั้น เอากระตาไปเก็บเอาขวดมาเลยโลดมันจะง่ายขวดเขาเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวเด้อ
กว่าของมาแขก
น้องทองก็ไปส่งเบียร์พี่น้องเลย ฮะ
กว่าปลาแขกเรียนไงวะ
อันขวดเรียนเขากันนี่ได้กับนี่ได้ของเขาเอาไปเขาก็แลกกันมาเลยขวดมัน
เลย
แม่นละวะ น้องนัดเสียบ เอ็นอัน ตูดไก่ครับ กับตีนไก่พี่น้อง ลูกค้าสั่งแล้วเศร้าไหม น้องน้องนัดนะลูกเนาะ
เลย
เอือบแซ่บๆเพิ่นเอือบกะ น้องก็ย่างเลยพี่น้อง ไทยเห็ดค่อยๆคันบ่ค่อยแล้วมันลุกวาบวาบนะ ครบบ่ลูก อืม
โอ้เลย
ล้างมือมัน พริกอันนี้เลย น้องทองไปขายเบียร์อันไปส่งเบียร์เขาได้เงินเจ็ดสิบพันพี่น้อง
ในเงิน ไปเก็บเอาแก้วเบียร์ก่อนมัน
เออไปเก็บเอาแก้วเบียร์ไปบัดนี้ทองเอ้ยอืมสองแม่ลูกแม่
บอกมันอยู่ว่ะ เม่นไปอยู่เมาเค้กพี่เด้อ
เออข่อยน่ะลืมแต่เพิ่นโทรหาข่อยเชิงพ่อเออแล้วสิโทรไปใหม่น้องเมฆอาจารย์เอ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวถ้วยบักใหญ่มื้อนี้กินข้าวหลายอีหลีโล
อาจารย์เออากินข้าวอะไรบ่แห้งไปตาช่างหน้าเพิ่นน่ะนะแห้งอุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ยบางคน น้องเมฆเอ้ย
ข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานี่ ปิ้งเหลืองๆคือมื้อนั้นน่ะนัด
อ่านบ่หันได้ เอาเหลืองๆนะลูกเด้อ
เอากล้วยให้นำเลย
อ่านแซ่บเลยอ่อนคนมันกะ ลูกค้ากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกค้าก็เสือสีบัวนี่แหละ สาวใหม่ แม่น้องเมฆนี่แหละอาจารย์เอ
สองก้นพันหนึ่งบ่
อาเมฆคนรอเออแม่น
ก้นห้าร้อยเนาะ
ก้นหาร้อย ก้นละหาร้อยเด้อพี่น้องเด้อก้นหนึ่งกันเนาะ
นี่แหละควัน
เออไปไปไป นั่งถ่ารถอ้น เดี๋ยวให้น้องนัดย่างให้ นั่งถ่ารถ แม่ค้าเขาก็ งามขนาดได้เมื่อนี้ฮะบ่ได้ไปเที่ยวใส่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ อยู่เฮือนเฮ็ดของขายอยู่นะแม่น้องนัดกะ เฮ็ดของซื้อของขายให้แม่ แม่ว่าบ่ไปก็อย่าลูกเอ้ยอยู่เฮือนหาเงินหาคำก่อน เหลืองได้บ่ลูกเห็ดเหลืองๆเด้อมันจังคักเด้อ
ถ้าก็เอาลงสีเหลืองอะไรบ่
อันเห็ดให้มันเหลืองๆได้มันจังคักไฟยังบ่ต้องให้มันลุกหลายกะยาดอก ซ้ำนี่พอดีแล้วแหละนะไฟนะ โอ้ผู้สาวปิ้งตีนไก่มายืนข้างนี่แหละมันจังบ่ควันนะพี่มายืนข้างพี่
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีลุงป้า
อ่าน้องไอติมเพิ่นก็ได้สุดสีเหลืองงามมาเลย
สุดที่ใหม่
แล้วใน ตีนไก่เฮานี่ก็เริ่มเหลืองงามเลยนะพี่น้องเด้อ คุณ
มีก้นคุย
มันคือมีน้ำมันหลายในท้อง
น้ำมันเพราะมันเป็น
แซ่บได้แซ่บแซ่บได้ไอติมเลย
ตีนไก่มันก็เป็นน้ำมัน แล้วก็ก้นคุย
ลุกวาบๆพุ่นเนาะ
อบน้ำมันก่อนบ่
บ่เอ็ดเลยเนาะ
ไก่
ไก่ลูกมีน้ำมันเฉย
มีอะไรไก่กะ
คือเขาปิ้งโตฮะเนาะ
มันมันแซ่บเนาะไก่กะ
ไก่ก็คือไข่มุกก็ซื้อไปได้สิบ
ไข่เป็ดเนาะ
มันจะลูกค้าเขาถ่าอยู่สิบไม้บ่ได้ขายไข่มุกกะ
ไม้
ไข่มุกก็ซื้อสิบไม้ลูกสาวแป้งก็ซื้อไปสิบไม้พี่น้องพอได้ขายอยู่
เรียกกับโบได้ขายนะ
แน่นเด็กๆย่างพริกเด้อพริกเด้อให้มันเหลืองเด้อ อย่าอันอย่า
มันเหลืองแล้วเรียนขอขอเล่น
อย่าพริกดูหลายหน่อย
เอาอยู่นี่แล้ว
ลูกค้าเขาก็มานั่งถ่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อจ่ายเงินเรียบร้อย ถ่าเอาตีนไก่กับตูดไก่ก่อนว่าจะอ้นว่ากับตาเมฆเนาะ ตาเมฆน้อยเนาะตาเมฆน้อยเนาะต้องจับมือไว้เพิ่นบอกพุ่นพุ่น
มันสิจกไปเลยจกคอหัก
พุ่น ไม่แต่เพิ่นแย่ปากของเจ้าของเนาะอ้นเนาะ เลยถ่าเอาเนาะ
จับไป
นั่งถ่าก่อนข้าวนึงใจเย็นๆ <laughs> มันยังบ่สุกอยู่
เบิ่งหนังถ่ายอยู่
เบิ่งหนังถ่าเบิ่งหนังถ่าเสิร์ฟเรียบร้อยเด้อเด้อจ้าพี่น้อง เป็นจังไดอ้น
แซ่บยัง บ่ได้รีบผัวกินเด้อพี่น้องเพื่ออยู่
ยังบ่ได้อันอันนี้หันหักกะสิบไม้เด้อเหลืออีกสิบไม้ ยังย่างอยู่สิบไม้
เพื่อลูกเพื่อผัวอยู่พี่น้อง
หันหน่อย <laughs> ห้องกันหน้ามันหังเออเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเอาเงินไปให้เขา
เออเหลืออีกสิบไม้เนาะ
เงินให้นางลุงเพิ่นบ่มาดอกนางลุง
งานแต่ นางลุงบ่มาหรอกนางลุงอะเนาะ เค็มหรือนัวหรือจาง
จะเข้มจักหน่อย
เค็มบ่นี่ อ่าแสดงว่าข่อยใส่เด้อมีขนอนำมีน้ำมันหอยเกลืออีกหน่อยหนึ่ง
แม่นี่แม่
มืออยากนักเนาะข่อยเด้อนี่เนาะ
แม่
พอคือกันเดี๋ยวจะเป็นหยัง
ช่วงนี้มือมือหนักๆเดี๋ยวอ่อนหน่อย
แต่ก็กินได้
เนาะ เออบ่ได้ฮะน้องนัดกับพ่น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 อาตาเมฆเฮ็ดหยังกันนะฮะเพราะ ตาเมฆเอ้ย ทางนี้กับพ่นพ่นที่ทางอีตาเมฆกับพ่นพ่น
โอ้โหดี
หาวนอนอะไร อันเห็นเท้านอนอะไรสองเถื่อได้หานอน อ่ะเมฆเมฆเมฆนั่นนั่นเอ้ยเมฆเอ้ยดองดองดองอีก เมฆเอ้ยเพิ่น ดองเป็นดองพี่น้องเอ้ยคนดอดองดอดองอยู่เอา
เอา
ห่านห่านอ่าเพิ่นขึ้นมาสไลเดอร์บ่น้อน่ะเนาะใหญ่ไว้สิพาไปเล่นสไลเดอร์ในนี่ พาไปเล่นสไลเดอร์เอาเอาน้องนัดลาคลิปซะลูก
ยืนอันนั้นก่อน ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องนัท Tks ด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย